เพื่อนครับสวัสดีครับ นี่ ผม ผมก็กับช่อง คอลลี่จัมเกอร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนลง mod นะ mod ที่ผมได้ก็คือ mod รถไงนี่ นี่รถยนต์ นี่เนี่ย ผมจะขับอย่างนี้เลย ขับ <laughs> ขับล้อหน้าเลย ว่าผมเป็นโหลด mod ตรงไหน ทุกคนบอกว่าผมเป็นโหลด mod ตรงนี้นะ โอเค ให้ทุกคนไปกดเอ่อ กด ให้ทุกคนกดตรงนี้เลยนะ ให้ทุกคนโหลดแอปนี้เลยนะ แอปนี้ชื่อว่า Melon Save Mod Melon Playground ไง เออ เนี่ยจะมีรูปปกผ้าอย่างนี้ มันจะเป็นเมลอนที่มีถือ ค้อนเพื่อมาสร้างนะก็สิ เนี่ยแอปจริงประมาณเท่านี้ไง เนี่ยพอโหลดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาส่งที่ เกม Melon Playground เลย นี่มาเท่านี้แหละ เออ อ่ะ ก็มีแค่นี้ นั้นนี่ที่นี่เลย อันนี้ อันอันนี้คือ mod ไว้เมื่อกี้ นี่ ผม mod ที่โหลดไว้ทุกคนจะได้ mod อันไหนอ่ะ มีมี mod เยอะเลย เออ ให้ทุกคนเพราะผมเดี๋ยวจะจะได้ mod รถบัสใช่ไหม อ่ะ มันค้าง เนี่ยให้มันให้เนี่ยจะขึ้นอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ผมพิมพ์คำว่าบัสแปลว่ารถบัสนี่ ผมโหลด mod รถนี่ มันจะหมดอันนี้เลย อืมโหลดนี่โหลด mod อืม รอก่อน นี่ อ่า เสร็จแล้ว ทุกคนกดตรงนี้เลยนะ นี่ นี่ กดตรงนี้ นี่ เนี่ยจะจะขึ้นโม ให้ทุกคนกดออกไปที่คำว่านี่ นี่ แอปตัวอย่างมันชื่อว่า Second Player นี่ กดออกก่อน โอ้ย กดผิด อืม มา อืม เลื่อนลงมาอีกนึง นี่ไม่ได้หมด ไป โอ้ย อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ได้หมดมีแค่สอง หมดเองอ้าวค้าง นี่ นี่ กดตรงนี้แล้วก็กด copy ไปเอ้ย ทุกคนอายุไม่ทันนะ อ่ะ ให้กดค้างกดตรงนี้ แล้วก็ กดตรงนี้เลย อ้าวอ้าวผิด ทุกคนกดตรงนี้เลย แล้วก็กดตรงนี้ กดคำว่า copy นี่ นี่ copy มา ทุกคนกดออก ก็กดที่คำว่า Android ก็ Data นี่ แล้วก็เลือกให้ตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยตรงเกมนี้เลย Melon Playground นี่มันเท่านี้แหละอ่ะ นี่คือว่าไฟ แล้วก็เซฟไปนี่มีแค่สองหมดเอง นี่ก็ได้มาแล้วมาดูเกม Melon Playground เลย คลิปนี้อาจอาจจะคลิป หน่อยเองนะ มา นี่ รอก่อนนะ ก็นี่เป็นคูณค่าเนี่ย มา นี่มีทันนี้ นี่ ได้แล้วหมดอันนี้ เออ เจ๋งดีว่ะ นี่เอ้ย มีคนตรงนี้ด้วย อืม นี่คนนี้คนนี้มันจะไม่เป็นคนขับมันเนี่ย ขับรถไปเลย นี่ผมพันนันี้แหละ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เอาขาติด ไป นี่ ขอหมด โอเค อันนี้ซึ่งว่าคืออันนี้มันเปิดประตูได้ด้วยนะ นี่ให้กดตรงนี้เลย นี่ กดตรงปุ่มที่กดด้านหน้า นี่เปิดประตูได้ด้วย แล้วก็กดขับตรงปุ่มตรงด้านหลังปุ่มด้านหน้าจะเป็นปุ่มเปิดประตู นี่แค่นี้แหละ บ๊ายบาย โอเค เอา